สวัสดีครับอยู่กับผม Jorn นะวันนี้ เอ้ย ไม่ใช่วันนี้ เมื่อวานนะฮะ Soul Knight ก็ได้มีการอัปเดตนะฮะ เกี่ยวกับ Legendary Character นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะ มันเกี่ยวกับ Simple Wave Conductor นะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เราจะถ้ามันแบตเต็มนะฮะ เราจะได้เล่น Legendary Character อย่างเช่น The Behead Special Force หรือ Elemental Envoy อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเมื่อวานนะฮะเขาอัพเขาอัปเดตนะฮะ ซึ่งเขาทำให้มันอัปเกรดได้นะฮะ นะ Simple Wave Conductor นะฮะ ซึ่งถามว่ามันอัปเดตยังไงนะฮะ Simple Wave Conductor นะฮะ ก่อนที่เราจะอัปเดตนะฮะ เอ้ย ก่อนที่เราจะอัปเกรดมันนะฮะ ก็ถ้ามันแบตเต็มมันจะสุ่ม Legendary Character นะฮะ สุ่มว่าจะได้อะไรนะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาอัปเกรดมันให้ดูนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกเข้าเกมใหม่นะฮะ อืม นี่นะฮะ ก่อนอัปเกรดเต็มมันจะสุ่มนะฮะ แต่หลังอัปเกรดเต็ม มันจะเลือกได้นะฮะ เดี๋ยว เต็ม <laughs> มันก็มีให้อัปเกรดแค่ขั้นเดียวนี่เออ นี่นะฮะ เลือกได้นะฮะ แต่หลังแต่ว่าถ้าเราไม่มีนะฮะ เราจะเล่นไม่ได้นะฮะ ตัวไหนที่เราไม่มีนะฮะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปหน่อยนะฮะ แต่ก็มีแค่นี้แหละนะฮะ ก็ไปแล้วบ๊ายบาย